อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะมะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ ขอความสันติสุขความเมตตาจากอัลลอฮ์ทรงมีแด่นักเรียนทุกคนนะคะ ในวันนี้เรามาร่วมการเรียนรู้ในเรื่องของ การแต่งกายตามหลักการของศาสนาอิสลาม หรือที่เราเรียกว่าการปกปิดเอาเราะห์นั่นเอง ศาสนาอิสลามได้อนุมัติพร้อมกับส่งเสริมให้ชาวมุสลิมนะคะ มีความสวยงามในบุคลิกภาพการแต่งกายที่ดีนะคะ ตลอดจนการประดับประดาตกแต่ง เสื้อผ้าของเรานะคะ โดยที่ว่าเป้าหมาย สำคัญของการแต่งกายของมุสลิมเนี่ยมีอยู่สองประการด้วยกัน นั่นก็คือ หนึ่ง จะต้องปกปิดอวัยวะพึงสงวนนะคะ สอง การประดับตกแต่งเนี่ยเพื่อความสวยงามนั่นเอง อัลลอฮ์นะคะได้ตรัสไว้ในสุเราะห์อัลอารอฟ อายะที่ ยี่สิบหก นะคะ มีความหมายว่า โอ้ลูกหลานของอาดัมเอ๋ย แน่แท้เราได้ประทานอาภรณ์ลงมา แก่สู่เจ้าทั้งหลาย อันเป็นอาภรณ์ที่จะปกปิดอวัยวะพึงสงวน พวกสู่เจ้าตลอดจนเครื่องนุ่มห่มทั้งหลายอีกด้วยนะคะ จากอายะห์อัลกุรอานนี้แน่นอนค่ะว่าอัลลอฮ์บอกว่าอัลลอฮ์เนี่ยได้ประทานเสื้อผ้าอาภรณ์ต่างๆนะคะ เพื่อให้เราเนี่ยปกปิดร่างกายของเรานะคะ ในศาสนาอิสลามนะคะ ได้กำหนดให้ชาวมุสลิมนะคะ ปกปิดอวัยวะพึงสงวนของเรานะคะ หรือว่าปกปิดส่วนที่เป็นเอาเราะห์ของเรานะคะ เพื่อเป็นการจำแนกมนุษย์และสัตว์นะคะ โดยที่ว่าพวกเราลองสังเกตดูนะคะ สัตว์เนี่ยจะไม่มีการสวมใส่เสื้อผ้าอาภรณ์นะคะ ไม่เหมือนกับมนุษย์นะคะ มนุษย์เนี่ยตอนเราเกิดมาเราอาจจะไม่มีเสื้อผ้าที่ติดตัวเรามานะคะ แต่สิ่งหนึ่งที่มีในตัวมนุษย์นั่นก็คือความละอายนะคะ เมื่อเรามีความละอายเนี่ยจำเป็นอย่างยิ่งที่เราจะต้องมีเสื้อผ้ามาปกปิดเรือนร่างของเรานั่นเองนะคะ โดยที่ว่า หลักสำคัญของการแต่งกายสำหรับชาวมุสลิมคือการปกปิดเรือนร่างหรืออวัยวะพึงสงวนนั่นก็คือส่วนที่เป็นเอาเราะห์ของเรานะคะ ในศาสนาอิสลามนะคะไม่ได้มีการกำหนดตายตัวว่ามุสลิมเนี่ยจะต้องแต่งกายแบบนี้แบบนี้แบบนี้นะคะ ไม่มีชุดที่เป็นการเจาะจงเฉพาะนะคะ แต่การแต่งกายของมุสลิมนะคะ มีเงื่อนไขเพียงแค่ว่าจะต้องเป็นการปกปิดเอาเราะห์นะคะ ปกปิดอวัยวะของเรานะคะ และก็ ไม่ใช่เครื่องแต่งกายที่ศาสนาเนี่ยได้ห้ามเอาไว้นะคะ ยกตัวอย่างเช่น ในกรณีของมุสลิมที่เป็นผู้ชายนะคะ จะไม่สามารถที่จะใส่ทองคำได้นะคะ อ่าเรามาถึงหัวข้อการแต่งกายตามศาสนาบัญญัติมีข้อปฏิบัติอยู่หลายประการนะคะ ดังต่อไปนี้ ข้อที่หนึ่งเลย เครื่องแต่งกายที่มุสลิมสวมใส่ต้องปกปิดอวัยวะพึงสงวนนะคะ เอาเราะห์ของเรานะคะ ด้วยปกปิดอวัยวะพึงสงวนระหว่างสะดือถึงหัวเข่าสำหรับผู้ชายนะคะ ผู้ชายของเราส่วนที่เป็นเอาเราะห์นะคะ ตั้งแต่สะดือจนกระทั่งถึงหัวเข่านะคะ ส่วนผู้หญิงนะคะ อวัยวะของเรานะคะที่เป็นเอาเราะห์เนี่ย ก็คือ ทุกส่วนของร่างกายนะคะ ยกเว้นใบหน้าและก็ฝ่ามือทั้งสองนะคะ เท้าของเราก็เป็นเอาเราะห์เหมือนกันนะคะ สอง การปกปิดอวัยวะพึงสงวนนั้นต้องปกปิดด้วยกับเสื้อผ้าที่ไม่บางนะคะ จนเห็นสีผิวหรือรัดรูปจนเห็นสัดส่วนของร่างกายนะคะ ซึ่งตรงนี้เป็นส่วนที่สำคัญมากๆเลยว่า บางทีเราอาจจะแต่งกายด้วยกับชุดที่ เรียบร้อยตามหลักการศาสนาก็จริงนะคะ แต่อย่าลืมดูเนื้อผ้าของเสื้อผ้านะคะ ว่ามีความบางหรือเปล่า บางจนเห็นผิวหนังของเราไหมนะคะ แล้วก็เสื้อผ้านั้นมีการรัดรูปนะคะ จนเห็นสัดส่วนของร่างกายเรานะคะ ถ้าหากว่าเสื้อผ้านั้นมีความบาง แล้วก็มีการรับรูปมากเกินไปนะคะ ถือว่าการแต่งกายแบบนั้นไม่ถูกต้องตามหลักการศาสนานั่นเองค่ะ สามนะคะ ห้ามมีให้ชายมุสลิมนะคะ สวมใส่เครื่องแต่งกายที่ทำมาจากผ้าไหมล้วนๆนะคะ หรือว่าผ้าไหมเป็นส่วนประกอบส่วนใหญ่นะคะ โดยที่ว่าในผู้หญิงเนี่ย อนุญาตนะคะ ที่จะใส่เครื่องแต่งกายที่ทำมาจากทองหรือว่าผ้าไหมนั่นเองค่ะ สี่นะคะ หญิงต้องไม่แต่งกายเป็นชาย และชายต้องไม่แต่งกายเป็นหญิงนะคะ ข้อนี้ก็คือการเลียนแบบกันนะคะ ผู้หญิงเราจะไปแต่งกายในแบบผู้ชายไม่ได้นะคะ ผู้ชายจะไปแต่งกายในแบบของผู้หญิงนั้นก็ไม่ได้เหมือนกันนะคะ ห้านะคะ ห้ามหญิงนะคะ ใส่น้ำหอมออกไปจากบ้านนะคะ หากว่าเราอยู่แต่ในบ้านนะคะ มีแต่คนที่เราเนี่ยไม่สามารถที่จะแต่งงานได้ เช่นคุณพ่อพี่ชายของเรานะคะ น้องชายของเรา เราก็สามารถที่จะใส่น้ำหอมอยู่ภายในบ้านได้นะคะ หกนะคะ เสื้อผ้าที่สวมใส่ต้องมีความสะอาดแล้วก็มีความเรียบร้อยนะคะ ยิ่งเน้นหนักในเรื่องของความสะอาดเลย เพราะว่าความสะอาดเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของการศรัทธานะคะ สุดท้ายนี้นะคะครูขอฝากไว้ว่าการปกปิดสิ่งที่พึงละอายของร่างกายโดยเฉพาะร่างกายของสตรีมุสลิมนะคะผู้หญิงนะคะ ทั้งนี้เพื่อไม่ให้ส่วนใดส่วนหนึ่งของร่างกายนะคะเป็นสิ่งที่ดึงดูดความสนใจของเพศตรงข้ามนะคะโดยเฉพาะผู้ชายนะคะยิ่งผู้หญิงเรานะคะเป็นฟิตนะห์นะคะฟิตนะห์ก็คือความเสียหายหรือว่าความไม่ดีไม่งามต่อสังคมนะคะเมื่อเรานะคะแต่งกายไม่เรียบร้อยและมีผู้ชายเนี่ยมองเรานะคะก็จะเกิดฟิตนะห์อาจจะนำไปสู่สิ่งที่ไม่ดีเกิดขึ้นกับตัวของเราได้นะคะดังนั้นการแต่งกายในแบบมุสลิมนะคะเป็นการป้องกันเราจากสิ่งไม่ดีต่างๆนะคะและที่สำคัญเลยนะคะการแต่งกายในแบบของมุสลิมเนี่ยเป็นการให้เกียรติกับศาสนาอิสลามที่เรานับถือด้วยค่ะสำหรับในวันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะวะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์